ค่ะสำหรับวันอาทิตย์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ขายสาคูข้าวเกรียบปากหม้อที่ตลาดเทคโน ราชมงคลนะเนี่ยนี่น้องขวัญกับน้องฟ้าใสเดินผ่านร้าน ก็รีบจับมือถือมาถ่ายคลิปดูสิคะ ก็ได้ก้น <laughs> ถ่ายได้ก้นช้าง เสร็จแล้วก็มีโอกาสเข้ามาถวายเพลแด่แม่ชีนะคะ ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ก็เห็นดอกสาระต้นสาระดูสิสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเลย กิ่งออกมาจากจะพูดยังไงล่ะ <laughs> แปลกมากเลยค่ะ ดูเอาละกัน นี่ก็ทองอุไรในวัดเหมือนกัน โอ้ยสวยมากๆ ดูเถอะค่ะ สวยงามอะไรอย่างนี้ ธรรมชาติมากๆ มีผึ้งมาดูดน้ำหวานเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มาดูดน้ำหวาน เพราะว่าต้นค่อนข้างใหญ่และดอกรอบทิศทาง นี่หลวงปู่นะคะ ถ่ายภาพหลวงปู่ด้านหลังค่ะทำคลิปถ่ายด้านหน้ามานานแล้ว สาธุค่ะ หลวงปู่เป็นที่รักบูชาของชาวสุรินทร์และก็ทุกคน ด้านข้างก็มีต้นมะละกอเยอะแยะเลย ด้านข้างหลวงปู่มีมะละกอสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็กลับแล้วขายเสร็จแล้วก็กลับ น้องก็กลับเหมือนกันนะน้องฟ้าใสขวัญโอ้ <laughs> กลับบ้านเหมือนกัน อันนี้ก็ข้างทางนะ ในเทคโนนี่แหละค่ะ ตรงนั้นก็เป็นรูปปั้นช้างที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็ด้านข้างในระหว่างที่พี่แจ็คขับรถ พี่อุ๊ดก็นั่งถ่ายอุจม